สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ดู <laughs> แม่อุ้ยกินสังขยา นี่นะคะ สังขยา แต่ว่ากินข้าวแล้วใช่ไหมแม่อุ้ย
อืมกินแล้ว
อุ้ยกินข้าวแล้วนะคะ
คืออยาก
คืออยาก กินแล้ว โอ้ย กินเร็ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่
แซ่บป่ะยาย
แซ่บอยู่ เอายังมานั่งสั้นมาเข่าอยู่
<laughs> บ่เป็นหยังดอก นั่งบ่โลดตามสบาย กินข้าวแล้วพ่อมากินกับแจ่วปลาแดกขนาดเนาะ
เออ อยากคืออยาก แล้วแล้วข้าวเช้า
แล้วแล้ว มื้อนี้ก็คือสิเฮ็ดต่ออีก
อืม จักไปตอกมันนะมันสิแห้ง ขนมมก มากินเด้อ
แซ่บเด้พ่ออุ้ย ขนมหมก แซ่บหลาย
อืม
เอายายเนาะ
แซ่บหลายกินก็สิบ่ลง
<laughs>
<laughs> อิ่ม
หลายโพด
อิ่มเขาเลย
กินข้าวแล้วก็ต้องกินของหวานไปนำ หมดแล้ว แล้วก็ผลไม้เนาะแม่อุ้ยก็กินแล้วส้ม
กินแล้วเบิดลูกนึงแล้ว
หมดเป็นเติบแล้ว ก็สิเฮ็ดต่อละบัดนี้
อืม โอ้ยอิ่มอิ่ม
อิ่มอิ่ม
ย่านไปบ่เป็นอยู่ดอกเพื่อสิได้เมื่อ กินจะมันอิ่ม
<laughs>
เข่าก็ได้
อดเอาอีกจักหน่อยนี่ล่ะเบิ่งทรง
เอาไว้ให้ อันนั้นกิน
เออไว้ เดี๋ยวพ่ออุ้ยแล้วก็สิกินแล้วไปใส่แล้วบุ
เราบ่กินง่ายๆดอกตู้นี่ก็ได้
บ่ ข้าวกินแล้วบ่เนี่ย
ย่างเราบ่ทันกิน แล้ว
ย่าชีก็มาแต่เช้านะคะ นี่ มาหาย่าภา
สิเอาไม้มาเขียนให้แม่ย่าอาสิก่อน
อ๋อ
โอ้ย
ยายสิเกียนเองบ่
เออ
เมื่อวานลุงเกียนนะคะ วันนี้
เราออกมาเอง
วันนี้ยายจะเกียนเอง
เออเขียนจักอันยาวก่อนจะหน่อยจะไว้ให้รับเขียน
อืม
มันแห้งแล้วมันจักยากมันหยังดอก โอ้ยจิมันยาวคักยังวะ
อืม
ยาสิแล้วยังอันนั้นอยู่ ยาวอยู่ ลองมันก่อน ใหม่ยังอ่อน เรียนได้บ่บุลองเบิ่ง
อ้าวลองเบิ่งยาย
เฮ็ดบ่ได้จังให้
จังให้ลุงเกียน
ประตูมันก็เลิกว่าดีหน่อยไม่ดี
<laughs>
ยังว่าหมอด
ยายบ่นให้ตาแต่เช้าด้วยพี่น้อง
แห้งเลย โอ้ยบ่ได้ดอก
บ่ได้บ่
โอ้ยบ่เป็นดอกงา
มันเป็นจังได
แกบอกว่า
มันเป็นบ่ลุงพลตั้งให้เจ้าเอาตัวใด
เป็นถ้าลุงพลบ่ละตัดไว้งาเอ้ย
เป็นมันเลยตัดมันมีเป็นบ่
ยายเราตาบ่เป็น มันต้องอันนี้มันต้องแนบ มันต้องนิ่งได้สัน
เอา
เออ
ยาตัดบ่ได้
เพิ่นเป็นอันนี้นี่
เบิ่งบ่ดูบัด
แห้งนี่ล่ะ
มันแห้งมา
บ่ได้โอ้โทษโทษ
มันต้องใช้แรง
ผ่านอันนกยูงตัดบ่ได้ มือเราบ่แข็งเราบ่
มือบ่แข็งค่ะ
เราจะซอยอ่ะนะแล้วเอาใหม่ใหม่
เอาสู้ยาย
ของบ้าจ้อยของบ้าจ้อยบ้าจ้อยตัดมาเอา มันเหลือไอ้โก้งมันแล้วเอามาให้เรา
เอาเลยอันต้นนั่นแหละไปใช่เนาะ
ยังละพี่น้อง
นั่งคนแล้วอันโซฟา
เออให้นั่งโซฟาตัดหมดแล้วนะยาย
มันให้นั่งโซฟาเหมือนกัน
สวัสดีจ้า จ้า
เนี่ยค่ะบรรยากาศ
จ้า จ้าได้จ้าได้
โอ้บรรยากาศ โอ้กินข้าวร้านป้าซอแต่เช้า
เขาขายตัวละ200จ้า
รอให้ลุงมาตัดนะคะพี่น้อง
ยังไม่ได้ถามนาแต่เลยว่าค่าส่งเท่าไหร่ คงจะบวกค่า ยังไม่ได้ละเอียดแอปไลน์เบอร์นาแต่เดี๋ยวให้นาแต่ไลฟ์แล้วให้นาแต่ให้เบอร์เนาะ ให้โทรหา
FC ก็จะมาสั่ง
แอปไลน์เบอร์นาแต่มาเลยมันจะได้สะดวกให้นาแต่พูดเลยว่าตัวละ
หนูกับนาแต่นะคะ
จะบอกนาแต่
ก็บรรยากาศเนาะบรรยากาศร่มรื่นนะคะ หลังบ้าน
บอกว่าตัวเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่นี่แหละ จ้ะย่าก็ไม่มีเบอร์นะที่ตอนนี้ก็อยู่บ้านลุงไม่ได้อยู่บ้านนาเต นาเตยังไม่เข้ามา
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของหนูนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ